สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอยนะครับ วันที่ 6 สิงหาคม 2563 หลัก 10 หลักหน่วยผมเน้นให้ตามนี้นะครับ ปากกาแดงนะครับ ที่ไม่เน้นก็ซื้อไปด้วยนะครับ เผื่อว่าอาจจะมีโชคนะครับ บางทีก็เน้นไม่ถูกนะครับ บางทีก็เน้นถูกนะครับ บางทีก็เน้นถูกตัวเดียว บางทีก็เน้นไม่ถูกอีกตัวหนึ่งนี่นะครับ ประมาณนั้นฮะ ก็ผสมผสานกันนะครับ ลองดูว่าดวงใครจะดีกว่ากันนะครับ ดวงใครดีก็ไม่ต้องคิดมากครับ จับเลขเดียวก็ถูกนะครับ อันนี้เป็นเลข 2 ตัวที่ผมจับให้วันนี้นะครับ เย็นนี้นะฮะ ก็แคปไว้ดูนะครับ ใครชอบเลขไหนก็ซื้อเลขนั้นนะครับ ไม่ชอบก็ซื้อกันไว้บ้างนะครับ เผื่อเลขที่เราไม่ชอบแล้วมันออกเฉียดเลขที่เราชอบไปแต้มหนึ่งอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็แนะนำตามประสบการณ์ที่เคยให้เลขมานะครับ อันนี้เป็นสูตรหลัก 10สอเสือนะครับ หลักหน่วยนอนหนูนะครับ 10 หน่วยจับคู่กันนะครับ ถ้าดูทิศทางนะครับ ควรจะเป็นหลัก 10 ควรจะมาที่เลข 3 นะครับ นี่ครับแนวของมันนะฮะ เลข 3 เป็นเลขที่เด่นที่สุดนะครับ 3 แล้วมา 4 แล้วมา 5 นะครับ 6 ตามลำดับนะครับ ถ้าเอาเด่นสุดก็จะเป็น 3 กับ 4 นะครับ อันนี้ถ้าเอาเด่นก็จะต้องเป็น 9 นะครับ 9 แล้วอาจจะไปแต้มหนึ่งเป็น 0 ลดลงมาแต้มหนึ่งหรือแตะ 2 แต้มนะฮะผมเอาให้เลข 7 เพราะเป็นเลขประจำวันนะครับ ถ้าใครชอบเลข 8 ก็ซื้อกันไว้ด้วยก็ได้นะฮะ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ